อัปเดตสภาพอากาศล่าสุด 30 สิงหาคม 2568 พายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ล่าสุดได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน มีชื่อว่าหนองฟ้าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมา มีความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตร และมีการเคลื่อนตัวด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวงบินประเทศเวียดนาม ในช่วงบ่ายของวันนี้ 30 สิงหาคมหลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบน และจะอ่อนกำลังลงอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย และเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมอัปเดตสภาพอากาศในช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 กับแอดมินบายพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะ จากที่ได้อัปเดตเรดาร์สภาพอากาศกันไปนะคะ ในช่วงเช้าช่วงสายของวันนี้ ปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออก ตกมาตั้งแต่ช่วงเวลา 8-9 นาฬิกานะคะ ต่อเนื่องในหลายพื้นที่ ณ เวลานี้นะคะในช่วงเวลาประมาณ 14 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 2 โมงนะคะ ปริมาณของฝนก็ยังครอบคลุมอยู่นะคะ ในบางพื้นที่เป็นฝนตกหนักบางพื้นที่เป็นฝนปรอยๆนะคะ คุณผู้ชมหลายๆท่านรายงานสภาพอากาศเข้ามานะคะ ในจังหวัดเดียวกันนะคะ แต่คนละอำเภอบางพื้นที่ฝนตกหนัก ในบางอำเภอปริมาณของฝนก็ยังคงปรอยๆนะคะ บางพื้นที่บอกว่าตอนนี้ฝนปรอยนอนหลับสบายดีมาก แอดมินก็ดีใจด้วยนะคะ ที่ปริมาณของฝนเกิดขึ้นให้สภาพอากาศได้เย็นตัวลง แต่ไม่ได้ตกแรงแล้วก็ไม่ได้เกิดลมแรงให้เกิดความเสียหายด้วยค่ะ ลักษณะสภาพอากาศนะคะของประเทศไทยในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าก็คือวันนี้ 30 สิงหาคมจนถึง 7 กันยายนนะคะ ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะ อิทธิพลมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ที่จะอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนดีเปรสชันแล้วก็เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมไปถึงจะมีการเคลื่อนตัวนะคะ ตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและยังมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นด้วย ดังนั้นนะคะในช่วงวันที่ 30 จนถึง 7 กันยายนนะคะ 30 สิงหาคมถึง 7 กันยายน ในประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและในหลายพื้นที่ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้น และในบางพื้นที่นะคะ ก็ยังประสบกับของอุทกภัยอยู่ด้วยนะคะ ในบริเวณภาคเหนือ ในจังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลกก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อค่ะ ทางด้านคลื่นลมนะคะ ในช่วงนี้คลื่นลมในทะเลจะมีคลื่นสูงได้ 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากถึง 3 เมตรนะคะ ชาวเรือชาวประมงก็ยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะสำหรับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะในช่วงนี้ โดยเฉพาะนะคะในช่วงวันที่ 31 สิงหาคมจนถึง 3 กันยายน คลื่นลมนะคะจะมีความแรงมาก และในทางด้านภาคตะวันออกและภาคใต้ด้านตะวันตกก็ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของคลื่นนะคะที่จะซัดขึ้นฝั่ง ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ ในวันที่ 8 นะคะจนถึง 13 กันยายน 2568 ประเทศไทย ก็ยังคงมีฝนกระจายได้ในหลายพื้นที่นะคะ และก็จะยังมีฝนตกต่อเนื่อง หนักเบาสลับกันในบางวันค่ะ ส่วนมากจะเป็นบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง แล้วก็ตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ อิทธิพลที่จะทำให้เกิดฝนในช่วง 8-13 กันยายนนะคะ ก็ยังคงเป็นร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือและตอนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ และลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ลมประจำฤดูฝนที่ยังคงพัดปกคลุมอยู่ในช่วงนี้นะคะ การก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนก็มักจะเกิดขึ้นได้บ่อยขึ้นนะคะ ขอให้คุณผู้ชมติดตามอัปเดตสภาพอากาศกันต่อค่ะ สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่กดนะคะแอดมินก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ และขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ช่วยเข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านนะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้และสามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ ล่าสุดค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกประกาศแจ้งเตือนนะคะสำหรับพายุโดยจะออกเป็นฉบับที่ 5 ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2568 ค่ะ ว่าด้วยเรื่องของฝนตกหนักลมแรงนะคะที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุดีเปรสชันที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งล่าสุดนะคะได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ มีชื่อว่าพายุหนองฟ้าค่ะมีศูนย์กลางนะคะอยู่ห่างประมาณ 100 กิโลเมตรทางตะวันออกของเมืองกวางวินประเทศเวียดนาม ศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 17.9 องศาเหนือลองติจูด 107.5 องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกนะคะ ด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางบินประเทศเวียดนามในช่วงบ่ายของวันนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบน และคาดว่าจะอ่อนกำลังลงไปอีกเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มของประเทศไทยในคืนวันนี้ 30 สิงหาคม 2568 ค่ะและจะเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือในวันพรุ่งนี้ 31 สิงหาคม จากปัจจัยดังกล่าวนะคะ ก็คืออิทธิพลของพายุที่จะเดินทางตามแนวร่องมรสุม จะทำให้ในช่วงวันที่ 30 ก็คือวันนี้ 30 สิงหาคมจนถึง 1 กันยายน ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ และจะมีลมแรงได้นะคะ ในบริเวณภาคเหนือ ก็คือภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีลมแรงมากโดยเฉพาะในวันนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วก็ไปจนถึงช่วงกลางคืนของวันนี้ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจะมีฝนตกกับมีลมแรงด้วยค่ะ ในบริเวณจังหวัดนครพนมมุกดาหารบึงกาฬหนองคายเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์ขอนแก่นแล้วก็ชัยภูมิค่ะ ส่วนภาคเหนือนะคะ แล้วก็ภาคกลางตอนบนๆจะได้รับผลกระทบในวันพรุ่งนี้ก็คือ 31 สิงหาคมค่ะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็ลมแรงนะคะ ในบริเวณจังหวัดน่านตอนล่าง จังหวัดแพร่ อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ พิษณุโลก พิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน แล้วก็นครสวรรค์ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยค่ะ จังหวัดในวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะ ในช่วงกลางดึกแอดมินได้แจ้งคุณผู้ชมไปแล้วนะคะ ในคลิปเช้า ในช่วงบ่ายนี้แอดมินขออนุญาตรายงานชื่อจังหวัดนะคะ ที่ต้องเฝ้าระวังในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ จริงๆบางจังหวัดนั้นเริ่มตั้งแต่คืนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงพรุ่งนี้ด้วยนะคะ ในพื้นที่จังหวัดน่านนะคะสำหรับวันที่ 31 สิงหาคม ภาคเหนือในบริเวณจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ บริเวณจังหวัดนครพนม สกลนคร มุกดาหาร บึงกาฬ หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู แล้วกาฬสินธุ์ เลย ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ขอนแก่น ชัยภูมิ ภาคกลางค่ะ ในจังหวัดลพบุรี สระบุรี นครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ค่ะ ในจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต ในวันที่ 1 กันยายนค่ะ บริเวณภาคเหนือในจังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ พิจิตร สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร เชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน และแม่ฮ่องสอน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ภาคกลางในจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครสวรรค์ อุทัยธานี ภาคตะวันออกในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ จากปัจจัยดังกล่าวนะคะ ทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้น ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ทางด้านภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ คลื่นลมในทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนจะมีกำลังแรงขึ้นนะคะคลื่นสูงได้ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงมากกว่า 3 เมตรค่ะและจากการอัปเดตลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะคะตั้งแต่เที่ยงของวันนี้จนถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้ลมนะคะขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมรับมือกับลมแรงๆในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะเริ่มตั้งแต่คืนนี้ที่จะมีลมแรงแต่ในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นนะคะสภาพของลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะให้คุณผู้ชมเตรียมรับมือกับสภาพอากาศของลมด้วยนะคะในส่วนของภาคกลางกรุงเทพมหานครนะคะลมในช่วงนี้จะเป็นลมตะวันตกค่ะในส่วนของภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นะคะทั้งใต้ด้านตะวันออกและใต้ด้านตะวันตกนั้นลมที่พัดปกคลุมยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะดังนั้นนะคะสภาพของลมที่น่าเป็นห่วงก็จะเป็นในส่วนของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะขอให้คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพในช่วงนี้ด้วยค่ะโดยลักษณะสภาพอากาศทั่วไปนะคะตั้งแต่วันนี้ 12 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสลมค่อนข้างแปรปรวนนะคะในวันพรุ่งนี้โดยความเร็วลมจะอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 80 ของพื้นที่กับมีลมแรงด้วยและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารบึงกาฬหนองคายยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีอุดรธานีหนองบัวลำพูกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดขอนแก่นชัยภูมิและจังหวัดเลยค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียสลมก็ค่อนข้างแปรปรวนเช่นกันนะคะโดยความเร็วลมอยู่ที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40 ของพื้นที่บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียสลมตะวันตกนะคะจะมีความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 60 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้ในบริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักได้บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 70 ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรัง อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ร้อยละ 40 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ในช่วงเวลา 14 นาฬิกานะคะ ปริมาณของฝนก็มีกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือนะคะ ถึงแม้ว่าปริมาณของฝนนะคะ จะไม่ได้ครอบคลุมเป็นพื้นที่กว้าง แต่ปริมาณของฝนที่ตกกลับเป็นฝนที่หนักยิ่งกว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โดยสเกลของสีนั้นค่อนข้างเข้ม ค่อนข้างจะเป็นสีส้มๆนะคะ ซึ่งเป็นฝนที่ค่อนข้างเยอะ ในบางพื้นที่นะคะสำหรับบริเวณบ้านร่องเย็นอำเภอ2บริเวณบ้านกวางนะคะ ร้องกวางดอนชุม บ้านทุ่งขวแถวบริเวณเชียงคำนะคะ แม่ต่ำบ้านทุ่งเย็น บ้านใหม่นาสา บ้านน้ำหาง 12 พัฒนา ศพขุนบ้านวังหม้อ บริเวณบ้านป่างแขวง บ้านป่าไม้ แม่โจ้ บ้านป่าสักงาม ดอยสะเก็ด เชียงใหม่ สันกำแพง แม่ออนกลางนะคะ แล้วก็บริเวณบ้านสันทราย บ้านห้วยทราย บ้านสนีทรายมูล บ้านทุ่งเกวียน เกาะคา บ้านจอมบึง แล้วก็บริเวณบ้านผาแมวนะคะ ปริมาณของฝนในช่วงบริเวณใกล้ๆกับเชียงใหม่เป็นฝนค่อนข้างเยอะค่ะคุณผู้ชม ถึงแม้จะเป็นจุดไม่กว้างมากนะคะ แล้วก็แถวบริเวณบ้านนาตอง บ้านไหฮานะคะ บ้านท่าปลา กิ่วเคียน บ้านน้ำพระ บ้านน้ำวังต้น แถวบริเวณบ้านแม่พุทุ่งเสลี่ยมนะคะ แล้วก็หนองกระทุ่ม ปริมาณของฝนในภาคเหนือยังไม่ครอบคลุมหลายพื้นที่นะคะ ตกเป็นจุดๆ ทางด้านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ มีครอบคลุมหลายพื้นที่เลยค่ะ ตั้งแต่บริเวณบึงกาฬ พรเจริญ โพนค้อง คำบอน บ้านทุ่ง วานอนนิวาส บ้านดอนดู่ ศรีสงคราม นาว่า บ้านเชียงนะคะ บ้านพันดอน บ้านธาตุ แล้วก็มีฝนหนักๆนะคะ คุณผู้ชมเกิดขึ้นแถวบริเวณดงเย็น บ้านคำชมพู นามน กุชินาราย โพชัย โพนทอง แล้วก็บ้านแดงนะคะ ส่วนอื่นๆจะเป็นฝนปรอยๆนะคะ อย่างเช่นสกลนคร บ้านนาดี ท่าแขก ป่าปากน้อย หนองหอยท่านะคะ แล้วก็บริเวณบ้านซ่ง นิคมคำสร้อย มุกดาหาร นครพนม บ้านกุดคอการ อำนาจเจริญ ป่าติ้ว ทรายมูล ยโสธร คำเขื่อนแก้ว ศิลาลาดนะคะ แต่ฝนจะเป็นปรอยๆนะคะ ในช่วงตอนนี้ ปริมาณของฝนนะคะก็เกิดขึ้นแถวบริเวณบ้านเดชอุดม หนองบัวลำพูนะคะโศกก้านเหลือง แล้วก็บริเวณกาฬสินธุ์บ้านกระบากขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดเสลภูมินะคะ ปริมาณของฝนนะคะเข้มแถวบริเวณอำเภอเมืองร้อยเอ็ดบ้านหัวขั้วแล้วก็อำเภอเมืองมหาสารคามกุดรังบ้านกงกุกประทุมวาปีนะคะเป็นฝนเข้มๆเลยค่ะ ส่วนอื่นๆก็เป็นฝนปรอยๆนะคะบ้านหนองอีเลิงวังเพิ่มบ้านทุ่งพระชุมแพนะคะแล้วก็บริเวณบ้านสาลาทองเกษตรสมบูรณ์นะคะหนองดินดำ บ้านไผ่อำเภอเมืองพลนะคะนาเชือก เห็น FC รายงานเข้ามาด้วยว่าอำเภอพลก็ตกแบบว่าสะใจไปแล้วนะคะบัวใหญ่พระทายพยัคฆภูมิพิสัย ศิลาลาดบึงบูรยางชุมน้อยนะคะแล้วก็ในจังหวัดศรีสะเกษเกิดขึ้นยังในตัวเมืองยังไม่ค่อยมีนะคะเกิดขึ้นแถวบริเวณห้วยทับทัน บึงบูรนะคะสนมศรีขอรภูมิสุรินทร์กระสังพระพลาชัยปราสาทบุรีรัมย์สตึกคูเมืองนะคะตะขบบ้านบุคอนบุรีโชคชัยนะคะแล้วก็โนนสูงพิมายบัวใหญ่บ้านปรางบำเหน็จนรงค์ชัยภูมิ กุดชุมแสงนะคะบ้านทรัพย์เจริญหนองไผ่ เพชรบูรณ์แล้วก็บริเวณบ้านท่าพลใกล้ๆกับหล่มสักด้วยค่ะทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกนะคะในช่วงบ่ายๆก็ยังคงปลอดโปร่งอยู่นะคะซึ่งบางพื้นที่อาจมีเพียงฟ้าครึ้มๆแต่ในวันนี้มีลมนะคะจะมีลมพัดโชยตลอดค่ะในบริเวณภาคกลางก็เกิดขึ้นด้วยนะคะภาคตะวันออกก็ยังไม่มีฝนนะคะในช่วงบ่ายๆค่ะส่วนภาคใต้มีฝนเกิดขึ้นนะคะตอนบ่ายๆมีปริมาณของฝนเกิดขึ้นทางด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นะคะแต่เป็นฝนค่อนข้างที่อยู่ในระดับปานกลางบริเวณบางสองรานะคะบ้านในหยวนคุระบุรีพังงา แล้วก็บริเวณทุ่งสงย่านตาขาวนะคะแล้วก็ใต้สุดแถวบริเวณรือเสาะปนังสตานราธิวาสแล้วก็ยะลาปริมาณของฝนทางใต้นะคะก็มีพอบ้างเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นใต้ตอนล่างใต้ตอนบนนะคะตั้งแต่บริเวณชุมพรขึ้นไปเลยนะคะปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยในช่วงบ่ายค่ะจากการอัปเดตภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดในช่วงบ่ายนะคะกลุ่มเมฆฝนก็ยังคงปกคลุมอยู่แถวบริเวณสปป.ลาวแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านตะวันออกนะคะครอบคลุมจังหวัดขอนแก่นชัยภูมินะคะเกิดขึ้น บริเวณของพายุนะคะศูนย์กลางของพายุก็เคลื่อนเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งของประเทศเวียดนามมากขึ้นทุกทีแล้วนะคะคาดว่าอีกไม่เกิน 1-2 ชั่วโมงนี้ก็จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวแล้วก็จะเข้าสู่ประเทศไทยนะคะเป็นลำดับต่อไปในคืนนี้โดยคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นนะคะอยู่ตรงกลางนะคะของบริเวณจังหวัดบึงกาฬแล้วก็นครพนมคาดว่านะคะต้องติดตามอัปเดตกันต่อนะคะคุณผู้ชมอย่างใกล้ชิดเลยว่าจะเคลื่อนขึ้นบริเวณไหนในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะก็ต้องติดตามอัปเดตกันนะคะว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนไปตามที่เราคาดการเอาไว้หรือไม่นะคะว่าจะเคลื่อนเข้า บริเวณจังหวัดนครพนมหรือไม่ก็จังหวัดบึงกาฬนะคะของประเทศไทยในช่วงค่ำของวันนี้หลังจากที่ได้เคลื่อนผ่านเวียดนามสปป.ลาวนะคะก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงมาถึงไทยเราประมาณหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะแล้วก็จะเคลื่อนตัวไปตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะบริเวณนี้เหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจะเคลื่อนตัวไปตามนี้ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อลักษณะสภาพอากาศนะคะในบริเวณจังหวัด นะคะที่อยู่พื้นที่บริเวณจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มตั้งแต่ด้านตะวันออกตอนบนนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเริ่มตั้งแต่บริเวณแถวอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยนะคะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษในจังหวัดนี้ค่ะโดยจากที่เราคาดการเอาไว้กันในช่วงเช้านะคะว่าปริมาณของฝนสะสมนั้นจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้นะคะซึ่งก็เกิดขึ้นนะคะในช่วงเวลา 14 นาฬิกาก็ตกครอบคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ภาคเหนือก็มีบ้างเล็กน้อยนะคะในช่วงบ่ายของวันนี้และในช่วงเย็นของวันนี้นะคะประมาณ 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นค่ะก็คาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะที่จะอ่อนกำลังลงจากพายุโซนร้อนแล้วก็เป็นพายุดีเปรสชันแล้วก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ ก็น่าจะเป็นพายุดีเปรสชันนะคะแล้วก็สถานะล่าสุดเป็นพายุดีเปรสชันแล้วอยู่บริเวณสปป.ลาวนะคะในช่วงเวลา 16 นาฬิกาเขาก็จะอยู่บริเวณสปป.ลาวนะคะส่งผลทำให้ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนตกได้แถวบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนในบริเวณภาคอื่นๆนะคะปริมาณของฝนเกิดขึ้นได้แต่เล็กน้อยโดยเฉพาะในภาคเหนือ แล้วก็ภาคใต้นะคะส่วนภาคอื่นๆอย่างเช่นภาคกลางภาคตะวันออกปริมาณของฝนในช่วงเย็นของวันนี้ก็ยังคงน้อยมากค่ะในช่วงเวลา 19 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชมปริมาณของฝนนะคะน่าจะหนักหน่วงขึ้นนะคะแถวบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครนะคะแล้วก็บริเวณกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดอุดรธานีนะคะเนื่องจากว่าในช่วงเวลา 19 นาฬิกาคาดว่าหย่อมความกดอากาศต่ำที่อ่อนกำลังลงจากพายุจะเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะในช่วงเวลา 19 นาฬิกายังไงก็ต้องติดตามอัปเดตกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมเนื่องจากสภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้สถานะที่เข้าสู่ประเทศไทยจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหรือไม่นะคะจะอ่อนกำลังลงไหมต้องติดตามอัปเดตกันใกล้ๆค่ะหากไม่ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำก็อาจจะส่งผลกระทบที่ค่อนข้างหนักนะคะสำหรับประเทศไทยก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกค่ะแน่นอนค่ะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุมไปต่อแล้วก็จะไปในภาคเหนือดังนั้นเรามาอัปเดตกันต่อนะคะในช่วงกลางดึกของคืนวันนี้กันค่ะกลางดึกของคืนวันนี้นะคะคาดว่าปริมาณของฝนนั้นจะตกหนักในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะบึงกาฬพรเจริญนาว่าท่าแขกสกลนครบ้านธาตุดงเย็นกุชินารายกาฬสินธุ์ขอนแก่นบ้านนาคำอุดรธานีเวียงจันทน์หนองคายน้ำโสมเชียงคานภูเรือเลยนากลางชุมแพหล่มสักนครไทยภูเรือนะคะ โดยปริมาณของฝนจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา 24 นาฬิกานะคะ เริ่มหนักตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกา ก็คือช่วงเที่ยงคืนนะคะ ปริมาณของฝนก็จะเริ่มหนักเลยนะคะ แล้วก็หนักมากในช่วงเวลา 1 นาฬิกาค่ะ ดังนั้นปริมาณของฝนนะคะจะตกในช่วงดึกขอให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมนะคะที่จะรับมือกับสภาพอากาศตั้งแต่ช่วงเย็นช่วงค่ำของวันนี้นะคะ เนื่องจากกลางดึกปริมาณของฝนจะตกหนักมากนะคะ และจะค่อยๆเคลื่อนตกแช่นะคะในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ อันตรายที่เกิดจากฝนและลมก็ยังต้องมีนะคะ คุณผู้ชมขอให้เตรียมพร้อมแล้วเขาก็จะตกแช่ไปจนถึงช่วงเวลา 3 นาฬิกา 4 นาฬิกานะคะ ก็ยังคงครอบคลุมอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่จะขยับนะคะ ฝนที่ตกหนักๆในช่วงเช้ามืดนะคะ ก็คือ 5 นาฬิกาจะเริ่มขยับครอบคลุมบริเวณเวียงจันทร์ประโคนนวารีน้ำโสมโนนสว่างเชียงคานท่าลี่ แล้วก็เลยเตาตาดบ้านกลุ่ม บ้านเมืองแพร่นาส้มโฮงนะคะ บ้านโพนทันคอกวัวหนองบัวลำพูหนองอีเลิงลมสักนะคะ เป็นฝนหนักๆเริ่มครอบคลุมนะคะ รวมไปถึงภาคเหนือ บริเวณบ้านสวนฝากท่าท่าปลาบ้านวังโป่งชาตการซำหวายนครไทยบ้านใหม่พิษณุโลกห้วยตั้งนายางนะคะ อุตรดิตถ์แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตอนบนๆนะคะ บริเวณบ้านโอ้ยอำเภอเมืองแพร่อำเภอสองอำเภองาวจังหวัดน่านนะคะอำเภอปัวพะเยาลำปางวังชิ้นสวรรคโลกสุโขทัย พิจิตรนะคะเพชรบูรณ์อันนี้ก็คือจะครอบคลุมเลยนะคะแต่ว่าฝนหนักๆจะเกิดขึ้นแถวบริเวณนี้นะคะส่วนทางด้านรอบนอกก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้นะคะบริเวณอำเภอลี้นาตาโพจังหวัดตากกำแพงเพชรโค้งวิไลหนองบัวหนองไผ่วิเชียรบุรีนครสวรรค์อุ้มผางพบพระแม่สอดท่าสองยางก็มีฝนเกิดขึ้นได้นะคะแต่ไม่หนักมากแล้วก็บริเวณห้องมะค่าเชียงใหม่เชียงดาวอำเภอพานเชียงคำนะคะฝนหนักๆในช่วงเช้ามืดนะคะก็จะกลับมาเกิดขึ้นอีกบริเวณจังหวัดบึงกาฬหลังจากที่เจอไปในช่วงกลางดึกแล้วก็หายแวบไปราวๆสัก 2-3 ชั่วโมงนะคะก็กลับมาตกอีกในช่วงเวลา 5 นาฬิกานะคะบริเวณบึงกาฬพรเจริญบ้านโดนดูนะคะแถวนี้ต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะเหมือนฝนจะตกอยู่เรื่อยๆเลยค่ะแล้วก็หนักอีกทีนึงก็แถวบริเวณอำนาจเจริญกุดกลอยนะคะศรีเมืองใหม่พิบูลมังสาหารวาปีปทุมแล้วก็บ้านกงกุกในช่วงเวลา 5 นาฬิกาค่ะ ในช่วงเช้ามืด 5 นาฬิกานะคะก็จะเกิดขึ้นได้แถวบริเวณภาคตะวันออกด้วยในบริเวณจังหวัดจันทบุรีอำเภอขลุงอำเภอเมืองจังหวัดตราดโป่งน้ำร้อนสอยดาวนะคะบริเวณอำเภอแกลงแหลมสิงห์แหลมงอบนะคะอำเภอเขาบริเวณท่าใหม่บ้านคุ้งวิมานห้วยสะท้อนหนองสลุดบ้านหนองบอนแดนชุมพรนะบ้านแตงค่ะทางด้านภาคใต้นะคะฝนค่อนข้างน้อยนะคะเกิดขึ้นได้ในช่วงเช้ามืดนั้นมีน้อยแถวบริเวณทางด้านตะวันตกรับลมมรสุมนะคะเป็นฝนเบาบางเล็กน้อยแถวตั้งแต่บริเวณเกาะสองคุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ตกระบี่นะคะตรังบ้านคีรีวงศ์ลงมานะคะประมาณนี้เป็นฝนปรอยๆค่ะ เลื่อนกันไปดูต่อในช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมราวๆ 7 นาฬิกาก่อนออกไปทำงานกันค่ะในพื้นที่นะคะบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครรวมไปถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะบางส่วนตั้งแต่ นครราชสีมาชัยภูมิบุรีรัมย์ขอนแก่นบ้านไผ่นะคะปริมาณของฝนค่อนข้างน้อยในช่วงเวลา 7-8 นาฬิกาค่ะคุณผู้ชม ปริมาณของฝนนะคะจะเกิดขึ้นแล้วก็หนักด้วยแถวบริเวณภาคเหนือนะคะในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าภาคเหนือก็ต้องรับศึกอีกแล้วนะคะหลังจากที่รับคาจิกิไปก็ต้องมารับหนองฟ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะนะคะครอบคลุมในช่วงเช้าบริเวณอำเภอ2บ้านโอ้ยเมืองน่านงาวลำปางลี้วังชิ้นแพร่อุตรดิตถ์สวรรคโลกนาตาโพจังหวัดตากสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรลมสักเพชรบูรณ์นะคะภูเรือเลยน้ำโสมเชียงคานนากลางอันนี้คือหนักเลยนะคะคุณผู้ชมแถวบริเวณนี้นะคะภาคเหนือที่ติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่ว่าจะเป็นวังกลุ่มชาติการนายางบ้านวังโป่งนะคะแล้วก็บ้านเมืองแพร่ตรงนี้นะคะเลยตาวตาด คือฝนค่อนข้างหนักเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ครอบคลุมอยู่อย่างน้อยเป็นชั่วโมงถึง2ชั่วโมงค่ะเลื่อนกันไปดูต่อนะคะในช่วง 11 นาฬิกา ปริมาณของฝนนะคะก็ยังครอบคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือแต่ว่าในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะปริมาณของฝนเริ่มเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดอื่นๆแต่เป็นฝนเล็กน้อยเบาบางนะคะเป็นฝนปรอยๆแถวบริเวณขอนแก่นบ้านไผ่กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรพยัคฆภูมิพิสัยศิลาลาดศรีสะเกษชุมแพนะคะบ้านนาคำบ้านดงสวรรค์ปากช่องนครราชสีมาสะโบดวงเวียนสระแก้วนะคะแต่เป็นฝนเบาบางค่ะฝนค่อนข้างเยอะนะคะแถวบริเวณภาคตะวันออกในบริเวณอำเภอหนองว่าคลองตะเกาหนองใหญ่ปลวกแดงพนัสนิคมชลบุรีพัทยาสัตหีบระยองแกลงสอยดาวโป่งน้ำร้อนจันทบุรีอำเภอขลุงแหลมงอบอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะแล้วก็บริเวณแดนชุมพรคลองหาดวัฒนานครสระแก้วค่ะปริมาณของฝนเกิดขึ้นนะคะแต่เป็นฝนปานกลางค่ะคุณผู้ชมยังไม่ใช่ฝนหนักส่วนภาคใต้นะคะในช่วงวันพรุ่งนี้ราวๆ 12 นาฬิกาหรือว่าช่วงเที่ยงปริมาณของฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางนะคะครอบคลุมตั้งแต่บริเวณบ้านคลองลอยบางสะพานน้อยลงมาเลยนะคะครอบคลุมยาวลงมาจนถึงบริเวณพัทลุงค่ะหาดใหญ่คลองแงะสะเดานะคะแต่ฝนที่เกิดขึ้นเป็นฝนเล็กน้อยจนถึงปานกลางค่ะส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดว่าฝนน่าจะเกิดขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้ช่วงเที่ยงนะคะแต่เป็นฝนเบาบางเล็กน้อยเช่นกันค่ะดังนั้นอัปเดตกันในช่วงบ่ายนะคะของวันพรุ่งนี้ค่ะประมาณสัก 14 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะสัญญาณของฝนกลับมาอีกแล้วนะคะในบริเวณกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคกลางอย่างเช่นนครปฐมนะคะราชบุรีกาญจนบุรีปริมาณของฝนก็เกิดขึ้นสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรปราการนะคะ ปริมาณของฝนแม้จะเป็นเล็กน้อยปานกลางค่ะอาจมีเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายๆนะคะของวันพรุ่งนี้ก็คือในช่วงเวลา 14 นาฬิกาในช่วงเวลา 16 นาฬิกาค่ะปริมาณของฝนครอบคลุมเกือบทั่วไทยนะคะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้เว้นว่างไว้แค่แถวบริเวณพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีบ้านโค้งวิไล กำแพงเพชรลานสักนะคะนอกจากนั้นปริมาณของฝนนะคะเกิดขึ้นครอบคลุมทุกจังหวัดทุกอำเภอแต่เพียงแค่บางพื้นที่อาจเป็นฝนปรอยๆนะคะหรือบางพื้นที่อาจมีฟ้าครึ้มๆนะคะแถวบริเวณอุบลราชธานีเดชอุดมค่ะปริมาณของฝนก็อาจจะน้อยหน่อยนะคะแต่ในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นของวันพรุ่งนี้ก็คือโมเดลให้ว่าฝนครอบคลุมหมดเลยนะคะแต่ฝนหนักๆยังอยู่ที่เหนือนะคะขยับมาเหนือทางด้านตะวันตกมากขึ้นในบริเวณล้อมแรดอำเภอลี้ดอยเต่าอมก่อยบ้านบ่อสลีห้องมะค่าบ้านดอยแก้วท่าสองยางแม่สลิดแม่ระมาดนะคะสามเงา บ้านวังยาววังชิ้นแล้วก็บ้านเลโคนะคะในช่วงเวลาเย็นๆของวันพรุ่งนี้นะขอให้ภาคเหนือนะคะทางด้านตะวันตกเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะโดยเริ่มตั้งแต่อุตรดิตถ์นะคะแล้วก็จังหวัดตากพิษณุโลกนะคะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่จะย้ายนะคะค่อยๆขยับนะคะจากฝั่งตะวันออกมาฝั่งตะวันตกที่จะเป็นฝนตกหนักๆสีชมพูแดงๆนี่เลยนะคะคุณผู้ชมเป็นฝนตกหนักมากนะคะค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นการอัปเดตสภาพอากาศนะคะประจำช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 30 สิงหาคม 2568 ค่ะปริมาณของฝนสะสมที่คาดว่าจะเกิดขึ้นนะคะและเส้นทางของพายุหนองฟ้าที่คาดว่าจะเคลื่อนไปต้องติดตามอัปเดตกันต่อนะคะว่าเส้นทางของพายุจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือไม่ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามารายงานสภาพอากาศในพื้นที่ของท่านให้แอดมินได้ทราบใต้คลิปวิดีโอนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ค่ะแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ